โอ้ย รถแห่ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย รถแห่ก็มาแล้ว รถเวทีอุบลสายัณห์ซาวด์ก็มาแล้ว รถแห่ ไทยรถแห่ โอ้ แม่ค้าหลายคักมื้อนี้ อยู่ทางทิศตะวันตกก็หลาย ทางทิศตะวันตกก็เยอะ บั้งพระ งานอัฐิบ้าน กำลังอัฐิแห่บ่ายแห่แลง แห่บ่ายนี่ไทยรถแห่ ตอนจอดเล่น ตอนแลงนี่บ่ฮู้ว่าเป็นทีมออดิโอบ่ อุบลสายัณห์ซาวด์กำลังจะลงของ มาฮอดแต่เช้าแล้ว พากันนอนพัก งานเดี่ยวมาสองคันพี่น้องเอ้ย ทีมออดิโอหน่วยหนึ่ง กับอีกคันหนึ่งเป็นไทยรถแห่ เวทีเครื่องเสียงตั้งเล่นกับที่ เป็นอุบลสายัณห์ซาวด์ งานบ้านห้วยหวาย วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2566 งานเดี่ยวรถแห่สองคัน